ดื่มน้ำทุกวันแต่กลับตายช้าๆแบบไม่รู้ตัว กระบอกน้ำอาจไม่ใช่เพื่อนที่ดีอย่างที่คุณคิดนะคะ บางคนค่ะ ใช้กระบอกน้ำเป็นประจำนะคะ ไปทำงานก็ใช้ ออกกำลังกายก็ใช้นะคะ หรือว่ามีบุตรหลานตัวเล็กๆนะคะ ไปโรงเรียนค่ะ ก็ให้ใส่น้ำนะคะ ในกระบอกน้ำไป บางคนคิดว่าลดการใช้พลาสติก ลดโลกร้อนนะคะ แต่ใครจะไปรู้ว่าแอบมีภัยร้ายแบบเงียบๆใกล้ตัวที่เราไม่เคยคาดคิดค่ะ วันนี้นะคะเพชรจะพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักนะคะ แล้วก็ระวังตัวนะคะ เกี่ยวกับการเลือกใช้กระบอกน้ำกันค่ะ แค่ดื่มน้ำสะอาดจากกระบอกน้ำที่เราพกทุกวัน อาจเป็นการค่อยๆฆ่าตัวเองแบบไม่รู้ตัว ใช่ค่ะ เราตื่นมาดื่มน้ำจากกระบอกใบเดิม ออกกำลังกายก็ใช้กระบอกน้ำใบเดิม ทำงานก็ดื่มไปเรื่อยๆทุกๆวัน แต่ไม่เคยสงสัยเลยว่าเจ้ากระบอกน้ำใบนี้มันสะอาดจริงไหม ปลอดภัยไหม วันนี้นะคะเพชรจะพาไปเปิดประเด็นกับเรื่องราวสุดช็อกที่คนรักสุขภาพอาจไม่เคยรู้มาก่อน การตายแบบผ่อนส่งจากสิ่งที่เราคิดว่าดี แต่มันไม่ได้ดีเลยอย่างที่เราคิดนะคะ วัสดุในกระบอกน้ำที่อาจทำลายสุขภาพของคุณค่ะ กระบอกน้ำทั่วไปนะคะ แบ่งออกเป็นหลายวัสดุค่ะ แต่ที่เราควรจับตาให้ดีคือ หนึ่ง พลาสติกราคาถูก ไม่ระบุ บี พี เอ Free มีโอกาสปนเปื้อนสาร บี พี เอ Free หรือสารก่อมะเร็งที่แฝงอยู่ในพลาสติก โดยเฉพาะเมื่อเราเติมน้ำร้อน หรือวางตากแดดในรถ สารเหล่านี้อาจจะละลายออกมาโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ สอง สแตนเลสเกรดต่ำ เคลือบเทฟลอนคุณภาพต่ำ หลายคนเลือกกระบอกน้ำสแตนเลสเพราะคิดว่าปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเป็นของราคาถูกหรือไม่มีมาตรฐาน ผิวเคลือบอาจลอก ปล่อยสารพิษหนัก เช่นตะกั่ว สนิม หรือแคดเมียมได้ค่ะ สาม กระบอกน้ำที่เคยตกแรงๆ แม้จะเป็นของดีแต่ถ้าเคยตกแตกหรือเคลือบด้านในเสียก็มีโอกาสปนเปื้อนเช่นกันนะคะ ที่น่ากลัวคือเราไม่รู้เลยว่าเคลือบมันแตกไปตอนไหนแล้ว ถัดมาค่ะ ความสกปรกที่ซ่อนตัวอยู่ด้านในแม้เราจะล้างกระบอกน้ำทุกวัน คุณล้างกระบอกน้ำยังไง แค่ใช้น้ำเปล่าล้าง หรือว่าใช้ฟองน้ำถูเบาๆกันแน่ แต่ความจริงกระบอกน้ำที่เราใช้ซ้ำๆอาจเป็นแหล่งสะสมของ หนึ่ง เชื้อรา สอง แบคทีเรีย สาม ฟิน โปรตีนจากน้ำลาย สี่ คราบไขมันจากปาก หรือจากมือที่เราไปสัมผัสตัวกระบอกน้ำนะคะ แม้กระทั่งเส้นผมและฝุ่นในกระเป๋าของเราที่เราชอบเอากระบอกน้ำไปใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ ถ้าไม่ถอดทุกชิ้นทุกส่วนมาล้างอย่างละเอียด หรือแช่น้ำร้อนอย่างเหมาะสม กระบอกน้ำใบโปรดของคุณก็อาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาต่อสุขภาพของเราเองก็ได้ค่ะ เคสจริงนะคะ ที่อยากจะแชร์ดื่มน้ำแล้วป่วย มีกรณีผู้ป่วยหลายรายในโรงพยาบาลจีนนะคะ ที่มีปัญหาสะสมเช่น ปวดหัวเรื้อรัง ตับทำงานผิดปกติ หรือไตเสื่อม สุดท้ายพบว่าต้นเหตุมาจากการได้รับสารโลหะหนักอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสืบย้อนกลับไปค่ะ มาจากกระบอกน้ำราคาถูกที่ใช้มานานโดยไม่เปลี่ยนเลย แม้ในเมืองไทยยังไม่มีเคสรายใหญ่ แต่ในกลุ่มออนไลน์เกี่ยวกับสุขภาพหลายแห่ง ก็เริ่มมีการพูดถึงอาการอักเสบเรื้อรังที่หาสาเหตุไม่ได้จ้ะ และมีพฤติกรรมร่วมคือใช้กระบอกน้ำใบเดิมนานๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ที่สามารถเชื่อมโยงกันแล้ววินิจฉัยออกมาได้เนาะ จะรู้ได้ยังไงจ๊ะว่ากระบอกน้ำนั้นปลอดภัย ก่อนซื้อนะคะ หรือใช้งานกระบอกน้ำ ลองเช็คนะคะ ตามรายละเอียดตามนี้นะคะ ดูว่าเราที่ซื้อมาเนี่ยมีครบไหม หนึ่งเลย พลาสติกต้องระบุว่าเป็น บี พี เอ free สแตนเลสนะคะ ก็ควรเป็นเกรด สามศูนย์สี่ หรือ สามหนึ่งหก ค่ะ ไม่มีกลิ่นฉุนพลาสติกเวลาเติมน้ำร้อน มีการรับรองมาตรฐาน เอฟ ดี เอ หรือ เอส จี เอส นะคะ ถอดล้างได้ทุกชิ้นไม่มีซอกที่ล้างไม่ถึง เปลี่ยนกระบอกน้ำทุก หกถึงสิบสอง เดือนนะคะ แม้จะดูใหม่อยู่ และอย่าลืมว่ากระบอกน้ำนะคะ ไม่ใช่ของใช้ตลอดชีพ วิธีดูแลกระบอกน้ำที่คุณใช้อยู่ตอนนี้นะคะ หากใครมีกระบอกน้ำนะคะ ควรล้างทุกวันด้วยน้ำสบู่อ่อนๆนะคะ หรือนะคะ แปรงพิเศษค่ะ ใช้น้ำยาล้างจานอ่อนๆก็ได้นะคะ ล้างฝาล้างจุกยางซิลิโคนทุก สองถึงสาม วันค่ะ แช่น้ำร้อนหรือน้ำส้มสายชูหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ อย่าวางทิ้งไว้ในรถนานๆ หรือโดนแดดนะคะ อย่าใส่น้ำอัดลม นม หรือชา ใส่แบบค้างคืนนะคะ ให้เรานำออกนะคะ หากเราดื่มไม่หมด สรุปนะคะ ในขณะที่ยุคคนรักสุขภาพมากขึ้น ของใช้ส่วนตัวเช่นกระบอกน้ำ ควรจะเป็นผู้ช่วย ไม่ใช่ผู้ทำร้าย อย่าปล่อยให้เราตายผ่อนส่งจากสิ่งที่เราดื่มเข้าไปทุกวัน น้ำสะอาดควรมาจากภาชนะสะอาด และคุณคือคนเดียวที่เลือกได้ หากชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามสวยจะแชร์เอาไว้ด้วยนะจ๊ะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากแชร์ให้กับคนที่คุณรัก หรือว่าคนที่ใช้กระบอกน้ำข้างๆคุณ ให้เขารู้ ให้เขาระวังตัว แล้วก็ให้เขามีวิธีในการเลือกใช้กระบอกน้ำใบใหม่ถัดไปอย่างถูกวิธีด้วยนะจ๊ะ วันนี้เพชรสวยลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย